สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันจันทร์ที่ หก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่คิงเหรียญนะคะ คิงเหรียญเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการเงินคิดจัดการวางแผนนะคะ นักบริหารนะคะ นักธุรกิจได้นะ ค้าขายได้นะคะ หรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีตัวเลขนะคะ ธนาคารนะคะ สินเชื่อก็ได้ด้วยเช่นกันนะ คิงเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่เรียกว่าในเรื่องของการงานค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็มั่นคงนะคะ ราชินีเหรียญก็มาหรือไพ่เก้าเหรียญนะคะ วันนี้การเงินเช้าวันอาทิตย์ค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนการเล่นหุ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนนะคะ การตลาดอะไรพวกนี้เข้ามาก็ได้ด้วย ผู้หญิงจะนำพาโชคลาภความดวงดีมาให้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ราชินีถ้วยแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการนะคะหรือว่าเป็นแม่บ้านก็ได้นะคะ การงานวันนี้ดูเหมือนเช้าวันอาทิตย์ค่อนข้างจะมีความสุขนะคะ กับงานที่ตัวเองทำหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบการงานเรียกว่าค่อนข้างจะราบรื่นมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ รวมถึงทางในเรื่องของการเงินนะ เรียกว่าวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะ การเงินเนี่ยค่อนข้างจะคล่องมือนะคะ เรียกว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ หรืออยากได้อะไรนะคะ ก็เรียกว่ามีมีเงินในการซื้อในการจับจ่ายนะคะนะ อยากกินอะไรนะคะ ก็เรียกว่าเอ่อเรียกว่ามีเงินนะคะ ที่จะซื้อของกินอาหารกินนะคะ ให้กับตัวเองให้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะเด่นเหมือนกันนะคะ ส่วนความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่าชาววันอาทิตย์ความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่ดีนะ แต่บางคู่เหมือนที่บอกนะคะ โฟกัสไปในเรื่องของการงานการหาเงิน เพราะฉะนั้นเวลาที่จะมีให้กันมันอาจจะน้อยนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่โดยภาพรวมแล้วมีราชินีถ้วยอยู่มันก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันรักมันอาจจะดูเหงาๆไปบ้างนะคะ เรียกว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่คุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานแล้วก็การหาเงินค่อนข้างจะมากกว่านั่นเองนะคะทำให้รักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างเนาะแต่ก็ไม่ได้ดูแย่นะคะสุขภาพนะคะชาววันอาทิตย์โดยภาพรวมเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าสุขภาพในเรื่องของคำว่าจิตใจนะคะที่ที่ค่อนข้างจะรู้สึกหงอยเหงาเหงาหงอยไปบ้างในวันนี้นะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์ค่ะ หมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้ว เวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขเก้า และเลขหนึ่งค่ะ มาดูชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่ The World นะคะ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าอัธยาศัยดีมีน้ำใจนะคะ น่ารักเป็นมิตรกับคนรอบข้าง มักจะให้คำปรึกษาคำแนะนำสิ่งต่างๆกับคนรอบข้างนะคะ และไพ่ The World ใบนี้นะ บางคนอาจจะหมกมุ่นกับในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การตลาด งานออนไลน์ การค้าขายบนโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ อัศวินดาบนะ ไม่ว่าคุณคิดที่จะทำอะไรนะคะ ต้องลุยต้องลงมือทำต้องสู้นะ คิดแล้วไม่ทำไม่ได้นะคะ คิดแล้วต้องลงมือทำเพราะอัศวินดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าต้องลุยอย่างเดียวนะคะ ถอยไม่ได้นะคะ โดยเหตุการณ์โดยสถานการณ์สิ่งต่างๆ แต่ไพ่ใบนี้นะ ใครที่ขับรถเร็วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ การขับรถปาดหน้ากันเฉี่ยวกันชนกันความหงุดหงิดมันอาจจะเกิดขึ้น วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเตรียมพร้อมนะคะนะ เตรียมพร้อมนะคะนะ เรียกว่ากับเหตุการณ์กับสถานการณ์หรือเตรียมตัวให้ดีนะคะ เรียกว่าเรื่องราวสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะสำหรับชาววันจันทร์ไพ่เดอะซันด้วยนะ ออกไปท่องโลกกว้าง ออกไปเจอเจอพบปะผู้คนออกไปเจอเจอสังคมใหม่ได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนจากใครบางคนนะคะ เรียกว่ามีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนะ โดยเฉพาะนะคะนะ The Sun กับ The World เนี่ยนะคะสามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อนะคะสื่อสื่อสารมวลชนนะคะแวดวงบันเทิงได้นะคะนะเรียกว่าเป็นคนเด่นคนดังหรือว่าเกาะกระแสคนดังก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการกินการชอบการเที่ยวนะคะนะเรียกว่าสามารถที่จะสร้างตัวตนทางนั้นได้นะคะ การงานใครตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะคะใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะการงานโดดเด่นนะคะมีหน้าที่มีความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิมนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะข้อสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการเงินหมอฟ้ามองว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามานะมีการเงินที่ดีเข้ามามีโชคลาภลอยเข้ามามีโชคต่างถิ่นต่างแดนนะคะมีโชคจากออนไลน์หรือตัวเลขจากเด็กนะคะจะให้โชคด้วยค่ะการเงินเนี่ยค่อนข้างจะยังยังเรียกว่าคล่องมืออยู่ในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่าใครที่มีปัญหาการกระทบกระทั่งกันหรือมีเรื่องราวไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันหรือบางคู่อาจจะจูงมือกันพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปทานข้าวนอกบ้านนะคะนะไปเดินช้อปปิ้งนะคะเรียกว่ามันก็อาจจะช่วยทำให้ความรักเนี่ยมีความสุขขึ้นเนาะเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศนะคะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่ามีคนเข้ามานะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะนะมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่า มีคนเข้ามาค่อนข้างที่จะหลากหลาย เรียกว่าเลือกได้นะหล่อเลือกได้สวยเลือกได้เลยทีเดียวนะคะ แต่ถามว่าเลือกหรือยังคุณ คุณชาววันจันทร์เนี่ยเรียกว่าวันนี้ถ้าถ้าคุณคุยกับใครแล้วคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจคุณ happy คุณก็จะคุยกันแบบยาวๆนะ แต่ถ้าคุณคุยแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคมันไม่ใช่มันไม่ใช่อ่ามันขาดความเป็นตัวตนของคุณเอง คุณก็เลือกที่จะยุติเหมือนกันนะคะ สุขภาพชาววันจันทร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาแสบตาปวดตานะคะสายตาแพ้แสงสู้แสงไม่ค่อยจะได้ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวอยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์ค่ะ ลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐิให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขหกและเลขเก้าค่ะ สำหรับชาววันจันทร์ค่ะ มาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารเด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะเอ่อเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของคำว่าเรื่องราวดีๆโอกาสข่าวดีนะคะบางคนนี้เด็กถือไม้เท้าชีพจรลงเท้าด้วยนะเดินทางนะคะเด็กต่างจังหวัดเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะหรืออาจจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดแต่ไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเดินทางใกล้ๆนะไม่ได้ไกลนะคะอาจจะเป็นเรียกว่าขอบขอบประเทศไทยนะคะ The Lover นะคะการงานนะคะธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองมีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามีหน้าที่มีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะหรือ The Lover เนี่ยมีทีมงานที่ดีนะคะคอย support คอยผลักดันคอยสนับสนุนงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานค้าขายงานเจรจานะคะเรียกว่าจะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะบางคนเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเป็นพ่อค้าคนกลางก็ได้เป็นเซลล์ได้นะคะการงานวันนี้มีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะความคิดเห็นที่แตกต่างแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะพูดเคลียร์ไกลเกลี่ยกันได้นะคะก็เรียกว่ามันเป็นความคิดเห็นที่อาจจะแบบแตกต่างกันเท่านั้นเนาะไม่ได้ถึงกับว่าทะเลาะกันนะคะหรือว่ามีปัญหาที่แบบเยอะแยะนะคะเรียกว่าเป็นปัญหาที่แบบอาจจะอยู่ในช่วงของการเคลียร์กันคุยกันตกลงกันได้นะคะการงานก็เรียกว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวใครตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะอาจจะได้งานจากเพื่อนจากคนรู้จักนะคะเข้ามาแนะนำนั่นเองนะการค้าการขายนะคะก็เรียกว่ามียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อดีๆเข้ามาในวันนี้ส่วนการเงินเนี่ยนะคะเรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์นะคะความเสน่หาก็ได้ด้วยนะแต่มีเข้ามาก็มีเหตุให้ต้องออกไปด้วยเช่นกันนะคะวันนี้อาจจะมีคนมาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือจากชาววันอังคารก็ได้ด้วยค่ะความรักนะคะความรักเรียกว่าอาจจะมีบ้างความหึงหวงความระแวงความงอนกันน้อยใจกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเท่านั้นเองค่ะถ้าเป็นคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะโสดไม่สนิทโสดแบบมีคนคุยคุยเข้ามาอาจจะคุยหลายคนด้วยนะคะแต่ก็เรียกว่ายังไม่ได้ ชัดเจนหรือว่าเจาะจงกับใครนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะยังโสดแต่ก็โสดแบบมีความสุขนะโสดแบบไม่ได้เหงานะคะสุขภาพวันนี้จะมีปัญหาในเรื่องของคำว่าเรียกว่าระวังในเรื่องของ ของแหลมของมีคมนะคะมีดบาดนะคะนะเรียกว่าระมัดระวังนิดหนึ่งนะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องแบบเจ็บนะคะตามเนื้อตามตัวก็ได้ด้วยมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารค่ะจงเคารพตัวเธอเองให้มากพอเพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งระวังเลขเบิ้ลเบิ้ลเลขเรียงเรียงนะคะตัวเลขจากคนรักตัวเลขจากคนใกล้ตัวลองไปฟังฟังดูนะว่าเขาคุยกันถึงเลขอะไรนะคะ มาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธเจ็ดถ้วยนะคะความคิดความฝันเยอะแยะมากมายไอเดียโปรเจกต์นะคะเรียกว่าวันนี้นะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่คิดอยากจะลงมือทำนะคะนะ มันมีความคิดเข้ามาหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการวางแผนในเรื่องของงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่หลายสิ่งหลายอย่างก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะเรียกว่าสามดาบเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าความผิดหวังความเสียใจความไม่ได้ดั่งใจเข้ามานะคะหรือสิ่งที่เราคิดมันอาจจะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแนวคิดนะคะด้วยสถานการณ์ด้วยเหตุการณ์สิ่งต่างๆรอบข้างนะคะและสามดาบเนี่ยวันนี้ต้องระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะอาจจะมีคำพูดเข้ามาทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจนะคะทำให้ค่อนข้างจะรู้สึกอ่อนไหวนะเสียใจกับใครบางคนหรืออาจจะเสียใจกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจนะคะ อ่าก็เรียกว่าปรับอารมณ์ให้ทันก็แล้วกันเนาะวันนี้เรียกว่าต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งอย่างเดียวเลยนะคะจะอ่อนไหวไปตามสถานการณ์เหตุการณ์สิ่งต่างๆไม่ได้นะคะเรียกว่าอ่าอะไรที่เราได้ยินมาแล้วเรารู้สึกว่าทุกข์เรารู้สึกว่าเครียดไม่สบายใจก็เรียกว่าให้วางไว้ตรงนั้นเนาะรับฟังนะคะแต่เรื่องราวดีๆแต่อะไรที่เข้ามานะคะแล้วเป็นการเตือนการบอกเราว่าให้เราต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้ต้องนำมานะคะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตัวเราเองนะเรียกว่าเป็นผลดีกับตัวเราไม่ได้เป็นผลดีกับคนอื่นนะคะแล้วก็วันนี้ระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่กับหัวหน้างานนะคะหรือว่ากับเพื่อนกับคนรอบข้างด้วยก็แล้วกันเพราะว่าชาววันพุธวันนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะหงุดหงิดง่ายนะแล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดให้เยอะๆพูดให้น้อยทำให้หนักนะคะ ส่วนการเงินนะคะชาววันพุธนะค่อนข้างจะตึงนะคะช่วงนี้เครียดกับการเงินเหมือนกันนะคะเรียกว่าบางอย่างแผนที่เราวางไว้ในเรื่องของการเงินมันไม่เป็นตามแผนเนาะมันอาจจะเกิดการผิดแผกค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆนอกเหนือเข้ามานะคะอ่าก็เรียกว่าการเงินนะมีไหมหมอฟ้ามองว่าคุณมีนะแต่คุณรู้สึกว่าเงินมันน้อยลงอะนะคะเงินมันตึงเงินมันไม่พอหรือบางคนเนี่ยช่วงนี้นะพวกไพ่ห้าดาบสามดาบระวังในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบด้วยนะคะเพราะเจ็ดถ้วยเห็นไหมการเงินที่ผ่านมาดูเหมือนจะใช้เงินแบบค่อนข้างจะฟุ้งเฟ้อเหมือนกันนะคะชาววันพุธ หรือถ้าจะไปช่วยเหลือใครต้องระวังนะ อาจจะเสียความรู้สึกได้ทวงยากนะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่าชาววันพุธไม่ค่อยมีโชคนะ ส่วนใหญ่จะเฉียดไปเฉียดมานะคะ มีโชคจากงานนะคะ จากคนอุปถัมภ์มากกว่า ส่วนความรักนะคะ วันนี้ความรักก็เช่นกันระวังในในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันนะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ คนเดิมๆนะคะ หรือใครที่แอบมีคนคุย อันนี้ต้องระวังนะ คนรักอาจจะจับได้นะคะ และอาจจะมีปัญหาการเลิกไหมไม่เลิกนะ แต่ปัญหามันจะยืดเยื้อเรื้อรังนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะคะ คือคุณเป็นคนที่บางทีชอบหว่านเสน่ห์นะ ชอบเช็คเรตติ้งนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ หว่านเสน่ห์ไปทั่วนะคะ อาจจะมีคนที่เขาจริงจังกับคุณอยู่นะคะ แล้วพอเขารู้ว่าคุณไม่ได้โอเคกับเขานะคะ มันก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าความไม่ชอบความไม่ถูกใจนะ อาจจะไปโพสต์ไปอะไรประจานได้นะคะ เรียกว่า อ่า คนโสดก็ต้องระวังนะ และสามดาบประกบตัวมักจะมีแต่คนที่เขามีคู่นะคะ คนไม่โสดสนิทเข้ามาพัวพันกับคุณทั้งนั้นเลยนะ สุขภาพชาววันพุธวันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่ตึงๆช่วงต้นคอ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหัวใจด้วยนะ โรคหัวใจนะคะ ใจเต้นเร็วใจเต้นแรงใจหายใจตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมใจวิววิวนะคะ อ่า เรียกว่าก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะ เธอลองศึกษาเรื่องของการลงทุนดูบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขสาม และเลขห้า สำหรับคนที่ชอบนะคะ แต่อยากจะบอกว่าไม่ค่อยมีโชคนะ มาดูชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสสองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้านี่เรียกว่านักจัดการนักวางแผนเหมือนกันนะคะ สองไม้เท้ามีความคิดเข้ามานะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ เพราะสองไม้เท้าใบนี้ยังยืนอยู่กับที่นะ ยังไม่สามารถที่จะเดินออกไปนะคะ จากตรงนี้ได้ ได้แต่คิดได้แต่วางแผนเท่านั้นเองนะคะ The Star นะคะ ความฝันความหวังนะคะนะไพ่ The Star เนี่ยนะคะ ช่วงนี้การงานบางอย่างอยู่ในช่วงของการหยุดพักนะคะนะการหยุดพักการรอการแก้ไขการคิด หรือว่าการรอคอยการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้สถานการณ์เหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา ก็ค่อนข้างจะคาดเดาสิ่งต่างๆนะคะ ได้ยากนะ แต่ที่แน่ๆนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เรียกว่า judgment เนี่ยทุกๆอย่างนะคะ เกิดขึ้นจากการกระทำของเรานะคะทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนะ และ judgment ใครที่มีในเรื่องของคดีความนะคะ มีโอกาสที่จะหลุดพ้นรอดพ้นด้วยนะคะ เรียกว่าถ้าคุณไม่ได้ทำผิดนะ แต่ถ้าคุณทำผิดคุณก็ต้องรับในสิ่งที่คุณทำนะคะ เพราะฉะนั้น judgment วันนี้นะคะ ก็เรียกว่าคาดเดาอะไรได้ยากเนาะ แต่ให้เชื่อมั่นว่าทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มัน มันมาจากการกระทำของเรานะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังนะคะ วางแผนให้ดีนะคะ อะไรรอได้รอนะคะ อะไรอ่าเรียกว่านิ่งได้ต้องนิ่งเอาไว้ก่อนในช่วงนี้ การงานเนี่ย เรียกว่าโดยภาพรวมเนี่ยค่อนข้างจะราบรื่นและมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานค้าขาย ใครที่รองานหรือรอในเรื่องของการเดินทางคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ เพราะว่า The Star กับ Judgment มีดวงของการได้เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระเดินทางไปในสถานที่โบราณสถาน เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขาหรือไปทะเลก็ได้นะ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ มีโชคจากการเดินทางด้วยนะคะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้การเงินนะคะ บางคนอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่ เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เปลี่ยนมุมห้องใหม่นะคะ หรือว่าจัดโต๊ะทำงานใหม่นะคะ ก็เรียกว่าการเงินจะมีโชคนะคะ มีการเงินที่ดีเข้ามา ใครที่รอเงินจากทางไกลอยู่นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ หมอฟ้ามองว่ารักมันอาจจะดูนิ่งๆ รักมันอาจจะดูเงียบๆไปบ้างช่วงนี้นะคะ เพราะบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ บางคู่ก็เรียกว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ในเรื่องของการงาน แต่โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ ถ้าเป็นคนโสดวันนี้คุณก็โสดอยู่นะ พอไพ่ The Star เขาเรียกว่าโสดเลือกได้สวยเลือกได้นะคะ มีคนคุยไหมมีคนคุยนะคะ แต่ก็คุณก็ไม่ได้ให้สถานะกับคนที่เข้ามาคุยนั่นเอง มันก็เลยทำให้คุณยังอยู่ในโหมดของคำว่าคนโสดนะคะ สุขภาพวันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำว่าการเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชานะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสค่ะ เธอทำได้ทุกอย่างแหละ ถ้าเธอมีความพยายามจริงไหม เลขหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขเจ็ด มีเลขศูนย์ และเลขสองนะคะ หรือตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะ มีโชคต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่สองดาบนะคะ สองดาบวันนี้ชาววันศุกร์นะคะ เรียกว่าเหนื่อยนะ รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเครียดเครียดนะคะ เรียกว่ารู้สึกอารมณ์มันตึงๆอ่ะ ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะยุ่ง ไม่อยากจะสุงสิงกับใครนะคะ เรียกว่าอยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ ด้วยบรรยากาศที่มันดูเหงา มันดูเศร้านะคะ วันนี้นะ เรียกว่าอะไร อะไรก็ไม่ได้ถูกใจนะคะ ไม่ได้เข้าหูเอาเสียเลยนะคะ ไม่อยากจะยุ่งกับใครเลยจริงๆนะ ชาววันศุกร์นะคะ บางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับการงานนะคะ กับหน้าที่กับสิ่งที่ตัวเองทำ หรือว่าหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราดูกันจนดึกจนดื่นก็ได้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้มันมีความเบื่อเข้ามา มีความเครียด มันมีปัญหาในเรื่องของงานนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบุคคลทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดนะคะ อยากจะทำงานคนเดียวนะคะ อยากจะอยู่แต่กับสิ่งที่เรารับผิดชอบมากกว่านะคะ งานถ้ามีปัญหานะคะ หรือว่ามีเรื่องเครียดๆใดๆก็ตามแต่ไพ่พระสังฆราชนะคะ ลองปรึกษาคนที่เขามีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญในสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่ในสิ่งที่เราเครียดในสิ่งที่เราอาจจะสงสัยนะคะ เรียกว่าเราจะได้คำแนะนำดีๆนะคะ ไพ่พระสังฆราชเนี่ยเราจะเจอเจอกับผู้รู้นะคะ ผู้มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าผู้ที่มีความชำนาญนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีความเก่งนะคะ ให้คำปรึกษาคำแนะนำสิ่งต่างๆกับเราได้นั่นเองนะคะ เรียกว่าบางอย่างเราคิดเองตัดสินใจเองมันก็อาจจะไม่ได้มีมุมมองหรือทางออกที่ดีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นการที่มองหาใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะคะ ก็น่าจะดีกว่านั่นเองค่ะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะ สองดาบสี่ถ้วยนะคะ การเงินตึงบางคนชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนได้มาไม่ค่อยพอใช้นะคะ หรือบางคนวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่นะคะ อยากจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ แต่การเงินมันก็ตึงจังเลยนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ แต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อย ไม่ได้เต็มที่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเขาเรียกว่ากระทบกระทั่งกันงอนกันน้อยใจกันพ่อแง่แม่งอนนะคะ อาจจะพูดคุยอะไรกันแล้วมันดูขัดหูกันวันนี้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าไอ้ที่เข้ามาก็ไม่ได้ชอบนะ ไอ้ที่ชอบก็ไม่ได้มา สุขภาพนะคะ เรียกว่าวันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นนะคะ บางคนเป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนนะคะ หรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วยนะ ใครที่ อยู่กับหน้าจอคอม อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์นะคะ หรือว่าดูหนังสือในสถานที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของสายตาด้วยนะ แสบตาปวดตานะคะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอตรวจสุขภาพก็ได้ด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์ค่ะ เธอควรออกกำลังกายบ้างนะคะ การออกกำลังกายก็เรียกว่าเป็นการรีแลกซ์ตัวเองนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสอง มีเลขสี่ และเลขห้านะคะ ระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะ บวกบวกลบลบให้ดีนะคะ ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ ดูเหมือนมีในเรื่องของการติดสินบนเกิดขึ้นด้วยนะคะ มาดูชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่เฝ้ารอสิ่งที่เฝ้าคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้มาในสิ่งที่คุณต้องการนะ หกถ้วยจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากเพื่อนนะคะนะจากมิตรนะคะ จากคนใกล้ชิดนะคะ หรือไพ่หกถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่ชาววันเสาร์ก็ยังคงวนเวียนนะคะ อยู่กับสถานที่เดิมๆนะคะนะเพื่อนเดิมๆคนเดิมๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆนะคะ เรียกว่าหกถ้วยเนี่ยวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะ หกถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะ โกรธกับใครทะเลาะกับใครมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกัน หรืออาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากชาววันเสาร์ก็ได้ด้วยนะคะ สเตนนะ เรียกว่าควบคุมจัดการดูแลเรื่องราวปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ไพ่สเตนเนี่ยบ่งบอกว่าชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ เรียกว่า เป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้หลบรู้หลีกรู้ทันคนนะคะไพ่สเตนควบคุมสิงโตได้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะนะเรียกว่ามีความมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะมีความเห็นใจผู้อื่นนะคะมันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยคุณเจอเจอกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่ไม่น่าจะผ่านไปได้แต่ด้วยไหวพริบปฏิภาณนะคะของชาววันเสาร์ทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะการค้าการขายวันนี้ก็เรียกว่ายังมีลูกค้าเก่าแวะเวียนวนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะการงานมั่นคงและโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะการเงินนะคะก็เรียกว่าจะมีรายได้ที่ดีมีการเงินที่ดีเข้ามามีโชคเข้ามานะคะเรียกว่าอาจจะเป็นตัวเลขเดิมๆตัวเลขเก่าๆนะคะหรือสัตว์นะคะนะสัตว์เลี้ยงอาจจะให้โชคก็ได้ด้วยนะ ใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะเรียกว่ามีในเรื่องของการอยู่ใกล้ชิดกันนะคะพูดคุยกันหรือทำความเข้าใจกันมากขึ้นถ้าเป็นคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักต่างวัยด้วยค่ะหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆรักเก่าๆของคุณมีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งนะคะสุขภาพวันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังช่วงเอวนะคะช่วงสะโพกด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์ค่ะ ความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะเธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหกและเลขแปดค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ